สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนน้องสุวรรณจ้ะพี่น้องจ๋า มากินตำซั่วขนมจีนนำแพรวาค่ะพี่น้องจ๋าผักกินกับเฮาก็มีอัน มะเขือม่วงค่ะแล้วก็มีอัน มะถั่วพูสองหน่วยแล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็มี ผักสลัดปลูกในน้ำค่ะมาค่ะบ่อะไรห่างค่ะจวดกันได้แล้วค่ะเนาะ หิวพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เราแคบหมูก่อนค่ะ แคบหมูบ้างกันจังหน่อยก่อน ทำปวดปวดจังหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาจวดแพรวานะ พอระยะห่างค่ะจวดซะ มาค่ะ ก็เดี๋ยวแพรวาสิเว้าจังหน่อยนะคะเนาะก่อนกินค่ะ ว่าสิเว้าอันขอบคุณนะบ่าวบุญนะคะเด้อทางเมืองนอกจ้ะที่โอนเงินมาให้ แพรวาไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากๆขอให้ระบ่าวบุญพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ ขอให้ระบ่าวบุญให้แพรวามาซำนี้ขอให้ กลับขึ้นไปหาล้านๆเท่าเลยจ้าระบ่าวบุญทางอเมริกาค่ะ โอนเงินไปแพรวาไปเอามาแล้วเด้อ แต่ว่าน่ะบ่าวบุญอันเขียนตกตัวหนึงเพิ่นได้อันเฮ็ดครั้งแรกเพิ่นได้ไปอนุโลมให้ ถ้ารอบหน้าน่ะเพิ่นบอกว่าให้เป๊ะๆเบิด ให้เป๊ะๆเบิดเลยเพิ่นว่าสิล่ะกินมะเขือก่อนค่ะ ขออนุญาตใส่มือ ใส่ทั้งมือใส่ทั้ง จอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเด้อนะบ่าวเอ้ยขอให้นะบ่าว เจริญเจริญค่ะ ให้แพรวามาจำนี่ขอให้กลับไปหาเป็นร้อยร้อยร้อยเท่าเลยค่ะ อันล้านเท่าเลย แซ่บอีพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้านัวคัก ขอสอบสมตักขึ้นมาก่อนค่ะ เสร็จมือของด่างค่ะ นี่ ขออนุญาตใส่มือนะคะเด้อ กินอยู่ข้างตู้เย็นพี่น้องเอ้ย เผ็ดคักอีหลีเผ็ดตายบ่เรื่องอีหลี ยังเฮ็ดคลิปอยู่ มาข้างหลังนี่ อื้อหือ
วันวันนี้โอ้
ตำซั่ว ใส่กุ้ง หวานมาก กุ้งตัวใหญ่หวานๆเลยค่ะ ใส่หมูยอพอ ตำกุ้งสดหมูยอค่ะตำซั่ว หมูยอ มะม่วง โคกงักงักพี่น้องเลยลูกโคกว่า พื้นที่ นี่บักกอกอ้าบักกอก ใส่บักกอกน้ำ กินมุมมากกิน บ่เจ็บก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ กล่องมันตัดไปพี่น้องคะ ใส่สมกันค่ะ เมื่อคืนเนี่ยพ่อน้องพิมพ์อยู่อัน บ้านน้องพูน น้องพิมพ์บอกให้ฟัง แพรวาน้ำตาคลอเนาะที่ต้นสันเนาะ อันน้องบอกให้ฟังเรื่องว่าอัน หมองเพิ่นเฮ็ดงานนะหมองน้องพิมพ์เฮ็ดงาน อันพี่ขอโทษขออภัยเด้อพี่บอกชื่อถึงชื่อน้องพิมพ์เนาะค่ะเนาะ น้องบ้าน หมองเฮ็ดงานน้องอ่ะ คนผู้ใดท้องเนาะ เขาสิจ้างออกงานนะเขาจ้างออกงาน น้องท้องเลยน้องบ่กล้าบอกเฒ่าแก่นะ เพราะแต่บอกแล้วนั่งไห้ว่าซั่นว่า เขาอัน แกได้กอดเอา น้องบอกฟังเมื่อคืนเนาะอยู่บ้านหนองทูนค่ะขึ้นได้จดบ้านหนองทูน มาแกกอดเอาบ่ไล่ออกหรอกนะ แต่ต้นซะ ให้ต้นสัตว์เนาะ ต้องบอกทั้งน้ำตาคลอนะ ชีวิตน้องอัน พ่อแม่เลิกกันสินะ บอกก็สงสารเนาะ มันมาท้องซ้ำนะ ท้องแล้วบ่กล้าบอกเฒ่าแก่นะ ย้านเฒ่าแก่เอาออกนะ เฒ่าแก่กอดแล้วก็ฮ้องไห้เนาะ ไม่ได้ยาวพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะกินถึงเบิดเพราะว่าข้าวเหนียวหั่นได้กินค่ะ ซึ่งมันขอจบเพียงเท่านั้นเด้อ จ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระมากินว่างเนาะ พี่น้องเธอเบิ่งคลิปไปว่าเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ จะเจ็บอย่าไข้มือแสร้ายใจพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ